ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้าผู้ทรงรู้ผู้ทรงเห็นผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่ตื่นเถิดลุกขึ้นเถิดมาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตนและเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดีพึงห้ามจิตเสียจากบาปเพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ใจจะยินดีในบาปนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะวัตเตยังสัตถุสาสเนนัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะวัตเตยังสัตถุสาสเนนัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะวัตเตยังสัตถุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดาที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดาที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนา ของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิปิสุนาวาจาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิพลุสวาจา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปลาปะเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานอาชีวธรรมกศีลตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุดปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอพรัมมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยามัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิวิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามินัจจคีตวาทิตวิสุกทัสนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมาลาคันทวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิชาตะรูปะรัชตะปฏิฆหนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิข้าพเจ้าขอสมาทานศีลสิบประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ขอเจริญกุศลกรรมบทสิบงดเว้นจากอกุศลกรรมบทสิบเจริญบารมีสิบเจริญบุญญากิริยาวัตถุสิบเจริญโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการอันประกอบด้วยสติปัฏฐานสี่สัมมัปปธานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดอริยมรรคมีองค์แปดเพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่พร้อมกันนั้นก็คงมอบกายถวายชีวิตไว้ในพระรัตนตรัยแล้วนะคะ กว่าจะได้มีโอกาสศึกษาพระสัทธรรมในรูปแบบของการที่จะออกจากวัฏฏะโดยพิจารณาว่าพระธรรมเหล่านั้นเกิดตามเหตุตามปัจจัยเท่านั้นไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาในที่ใดๆเลยดังที่พระองค์ตรัสไว้ว่าเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีเพราะสิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้จึงเกิดขึ้นเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จึงไม่มีเพราะสิ่งนี้ดับไปสิ่งนี้จึงดับไปเพราะอะไรมีล่ะคะก็เพราะอวิชชานั้นล่ะเป็นปัจจัยสังขารจึงมีเพราะสังขารเป็นปัจจัยวิญญาณจึงมี ไปจนถึงเพราะภพเป็นปัจจัยชาติจึงมีเพราะชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะทุกโทมนัสและอุปายาสจึงมีกองทุกข์ทั้งมวลนี้มีการเกิดขึ้นด้วยอาการอย่างนี้ขณะนี้เราอยู่ที่ตรงส่วนไหนคะ ในขณะที่ฟังธรรมนั้นก็คงอยู่ในส่วนของกรรมภพใช่ไหมคะเพราะคำว่าภพนั้นประกอบด้วยสองส่วนคือกรรมภพและอุบัติภพซึ่งนั้นหมายถึงว่าเรากำลังสร้างเหตุแห่งกุศลทั้งปวงเพื่อดับวัฏทุกข์นั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นจึงเป็นเรื่องของการดับอวิชชาโดยไม่เหลือด้วยวิราคะสังขารจึงดับ วิราคะคืออะไรก็คืออริยมรรคมีองค์แปดนั่นละค่ะ ซึ่งขณะนี้เราทั้งหลายนั้นร่วมกันศึกษาเพื่อให้รู้ถูกเห็นถูกจะได้ก้าวไปถึงวิราคะธรรมนะคะ ขณะนี้จึงได้ศึกษาในพระสูตรซึ่งเป็นไปในเรื่องของการตรึกที่ทั้งเป็นไปในฝ่ายกุศลและฝ่ายอกุศลจากนิทานสูตรซึ่งพระบรมศาสดานั้น ทรงตรัสถึงเหตุและปัจจัยอันเป็นไปทั้งในฝ่ายอกุศลและกุศลวิตกทั้งหลายนะคะ ซึ่งในฝ่ายอกุศลวิตกสามนั้นก็ได้แก่กามฉันทาวิตกพยาปาทาวิตกวิหิงสาวิตกส่วนในฝ่ายกุศลนั้นก็ได้แก่เนคขมวิตกอพยาปาทาวิตกอวิหิงสาวิตก เราได้ศึกษาในเรื่องของฝ่ายอกุศลวิตกกันไปแล้วว่าเกิดด้วยเหตุปัจจัยอะไรบ้าง เมื่อเป็นไปในอกุศลวิตกเหล่านั้นย่อมปฏิบัติผิดในฐานะสามคือทางกาย วาจา และใจ จากปุถุชนผู้ไม่ได้สดับและพระองค์ได้ตรัสต่อในหัวข้อสามร้อยห้าสิบเจ็ดว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุรุษวางคบหญ้าที่ไฟติดแล้วในป่าหญ้าแห้งถ้าหากเขาไม่รีบดับด้วยมือและเท้าไซก็เมื่อเป็นเช่นนี้สัตว์มีชีวิตทั้งหลายบรรดาที่อาศัยหญ้าและไม้อยู่พึงถึงความพินาศฉิบหายแม้ฉันใดดูก่อนภิกษุทั้งหลายสมณะหรือพราหมณ์คนใดคนหนึ่งก็ฉันนั้นเหมือนกันไม่รีบละไม่รีบบรรเทาไม่รีบทำให้สิ้นสุดไม่รีบทำให้ไม่มีซึ่งอกุศลสัญญาที่ก่อกวนอันบังเกิดขึ้นแล้วสมณะหรือพราหมณ์นั้นย่อมอยู่เป็นทุกข์มีความอึดอัดคับแค้นเร่าร้อนในปัจจุบันเบื้องหน้าแต่มรณะเพราะกายแตกพึงหวังทุกขติได้ เราศึกษาและปฏิบัติธรรมไม่ใช่แค่จะไปสู่สุคติเท่านั้นเราศึกษาเพื่อออกจากทั้งทุกขติและสุคติใช่ไหมคะนั่นก็คือการก้าวไปสู่อนุปาทาปรินิพพานเมื่อมีความเข้าใจถูกอย่างนี้แล้วเราจึงต้องพิจารณาธรรมะในหมวดอีกหมวดหนึ่งที่จะเป็นการบรรเทาหรือทำให้สิ้นสูญในฝ่ายอกุศลวิตกทั้งหมดที่จะเป็นปัจจัยที่ออกมาทางกายทางวาจาและทางใจอันเป็นไปด้วยเหตุบาปนานาประการค่ะ ในลำดับต่อมาพระบรมศาสดาจึงได้ตรัสในข้อสามร้อยห้าสิบแปดว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเนกขมวิตกย่อมมีเหตุบังเกิดขึ้นมิใช่ไม่มีเหตุบังเกิดขึ้นอพยาบาทวิตกย่อมมีเหตุบังเกิดขึ้นมิใช่ไม่มีเหตุบังเกิดขึ้นอวิหิงสาวิตกย่อมมีเหตุบังเกิดขึ้นมิใช่ไม่มีเหตุบังเกิดขึ้นจะเห็นได้ชัดใช่ไหมคะว่าพระบรมศาสดาทรงตรัสในเรื่องของการหมุนไปแห่งกระแสแห่งธรรมว่าเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีเพราะสิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้จึงเกิดขึ้นเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จึงไม่มีเพราะสิ่งนี้ดับไปสิ่งนี้จึงดับไปค่ะเมื่อเราศึกษามากขึ้นมากขึ้นเราจะเห็นว่าความเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขานั้นไม่มีจริงๆแต่เป็นการหมุนไปของกระแสแห่งธรรมะทั้งที่เป็นฝ่ายอกุศลและฝ่ายกุศลแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นไปในฝ่ายกุศลเหล่านั้นย่อมเป็นเหตุแห่งการละอกุศลทั้งหลายค่ะ ซึ่งจากการที่เราศึกษานั้นเราก็ทราบกันอยู่ใช่ไหมคะว่าจิตเกิดดับทีละดวงเมื่อไหร่ก็ตามที่เราปรุงให้กุศลจิตเกิดขึ้นอกุศลเหล่านั้นก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาแทรกแซงได้เลยการฝึกฝนให้กุศลจิตเกิดขึ้นได้นั้นย่อมอาศัยพระธรรมคำสอนของพระบรมศาสดาผู้สูงสุดเท่านั้นและตั้งสมาธิฐิไว้โดยชอบว่ากุศลควรเจริญอกุศลควรละนะคะและจะละได้อย่างไรละได้ก็คือการปรุงกุศลให้เกิดอย่างต่อเนื่องนั้นเอง พระธรรมหมวดนี้พระองค์ตรัสในเรื่องของเนกขมวิตกอพยาบาทวิตกและอวิหิงสาวิตกว่ามีเหตุมีปัจจัยเพราะฉะนั้นเมื่อเราเข้าใจตรงจุดนี้เราก็ต้องฝึกปรุงเหตุเหล่านั้นให้เกิดขึ้นนะคะเพื่อเป็นปัจจัยในการละอกุศลวิตกและอันเป็นเหตุให้เกิดกายวาจาและใจที่เป็นไปในฝ่ายกุศลทั้งสิ้นเนื่องด้วยทางกายทางวาจานั้นเมื่อฝึกวิตกที่เป็นไปในฝ่ายกุศลนั้นก็คือปรุงแต่งกุศลศีลให้มีกำลังจนเป็นปัจจัยในอธิศีลและนั้นหมายถึงว่าเป็นบาทฐานรองรับของอธิจิตและอธิปัญญาค่ะ นั้นก็คือเข้าถึงเนคขมะอันสูงสุดคืออนุปาทาปรินิพพานค่ะ องค์ก็ได้ทรงตรัสนะคะในเรื่องของเนคขมะดังนี้ ความดำริในเนคขมะบังเกิดขึ้นเพราะอาศัยเนคขมะสัญญาซึ่งสิ่งเหล่านี้ต้องปรุงสัญญาให้มั่นคงว่าเราจะต้องประพฤติตามคำสอนเพื่อออกจากกามซึ่งแน่นอนว่าอาศัยการฝึกฝนในทวารทั้งหกที่ต้องหมั่นพิจารณา จนในที่สุดนั้นเข้าถึงการเจริญวิปัสสนาออกจากวัฏทุกข์ค่ะความพอใจในเนคขมะบังเกิดขึ้นเพราะอาศัยความดำริในเนคขมะนะคะต้องคิดต้องไตร่ตรองว่าเราจะออกจากทุกข์ความเร่าร้อนเพราะเนคขมะบังเกิดขึ้นเพราะอาศัยความพอใจในเนคขมะ การแสวงหาเนคขมะบังเกิดขึ้นเพราะอาศัยความเร่าร้อนเพราะเนคขมะการตรึกการตรองที่เป็นไปในกุศลนั้น อาจจะเป็นปัจจัยให้เกิดความเร่าร้อนได้บ้างแต่ผู้มีสัมมาทิฏฐินั้นย่อมรู้ว่าแม้เป็นเช่นนั้นก็ยังต้องทำความพอใจในการที่จะออกจากทุกข์อยู่นั้นเองค่ะการแสวงหาในเนกขัมมะบังเกิดขึ้นเพราะอาศัยความเร่าร้อนเพราะเนกขัมมะอริยสาวกผู้ได้สดับเมื่อแสวงหาเนกขัมมะย่อมปฏิบัติชอบโดยฐานะสามคือกาย วาจา ใจ ส่วนในอัพยาบาทสัญญาบังเกิดขึ้นเพราะอาศัยอัพยาบาทธาตุความดำริในอัพยาบาทบังเกิดขึ้นเพราะอาศัยอัพยาบาทสัญญาความพอใจในอัพยาบาทบังเกิดขึ้นเพราะอาศัยความดำริในอัพยาบาทความเร่าร้อนเพราะอัพยาบาทบังเกิดขึ้นเพราะอาศัยความพอใจในอัพยาบาทการแสวงหาในอัพยาบาทบังเกิดขึ้นเพราะอาศัยความเร่าร้อนเพราะอัพยาบาทอริยสาวกผู้ได้สดับเมื่อแสวงหาอัพยาบาทย่อมปฏิบัติชอบโดยฐานะสามคือกาย วาจา ใจ ธรรมที่ทรงตรัสในหมวดนี้นั้นชัดเจนโดยความเป็นปรมัตถ์ ไม่ว่าจะเป็นไปในฝ่ายอกุศลนะคะคือกามวิตกพยาบาทวิตกวิหิงสาวิตกพระองค์ตรัสไว้ว่าเป็นธาตุนะคะธาตุคือไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลตัวตนเราเขานะคะเพราะฉะนั้นเป็นแค่ธรรมะที่เป็นกระแสสืบเนื่องกันไปอันอาศัยเหตุปัจจัยที่เหมาะสมให้เกิดขึ้นทั้งฝ่ายที่เป็นอกุศลและฝ่ายกุศลนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเราค่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆเราจะเห็นว่าธรรมะเหล่านี้นะคะเป็นแค่รูปธรรมและนามธรรมไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลและไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนเราเขาแต่ที่เราไม่เข้าใจนั้นเรามักเอาอัตตาคือตัวตนตัวนี้ไม่มีจริงแต่เป็นมิจฉาทิฏฐิที่เข้าไปคิดผิดรู้ผิดเห็นผิดยึดผิดจึงเอามานำหน้าว่าเราพยาบาทเราปรารถนาสิ่งของนั้นนี้เรา เบียดเบียนคนนั้นคนนี้นะคะซึ่งจริงๆไม่มีเราค่ะแต่คืออะไรคะคือวิตกนะคะที่เป็นฝ่ายอกุศลวิตก และเมื่ออกุศลวิตกเกิดด้วยการที่จำแต่เรื่องไม่ดีทั้งหลายเหล่านั้นจึงเป็นปัจจัยให้กายให้วาจาและใจเกิดขึ้นค่ะเพราะฉะนั้นกายวาจาและใจก็ไม่ใช่เรานะคะไม่ใช่ของเราไม่ใช่อัตตาตัวตนของเราอีกแต่เมื่อเห็นผิดเราก็จะยึดผิดว่ากายชั่ววาจาชั่วที่เป็นไปด้วยการผิดศีลเหล่านั้นเป็นเราเป็นของเราก็เลยปรุงแต่งสมุทัยให้เกิดขึ้นในฝ่ายที่ไม่น่าพอใจคือไม่อยากมีกายชั่ววาจาชั่วและโดยเฉพาะใจชั่วแต่นี้คือธรรมะเมื่อเรามีความเข้าใจถูกต้องถูกตรงอย่างนี้ค่ะเราก็จะค่อยๆวางใจได้ว่าธรรมะเหล่านี้เมื่อเกิดด้วยเหตุปัจจัยแล้วมันก็ดับเมื่อเหตุปัจจัยเหล่านั้นไม่เกิดขึ้นอีกและที่แน่ๆก็คือดับโดยธรรมะเป็นปกติอยู่แล้วเพียงแต่อย่าไปตั้งความอยากความพึงพอใจ ว่าเราไม่ต้องการอย่างนั้นเราไม่ต้องการอย่างนี้แต่พยายามใส่ใจเรียนรู้มันและก็สมาทานใหม่ในกายกรรมวจีกรรมและมโนกรรมที่ผิดบาปอกุศลเหล่านั้นว่าจะระมัดระวังไม่ให้เกิดขึ้นอีกนี้คือการสมาทานอาถรรพ์ที่จะออกจากอกุศลแล้วค่อยๆปรุงแต่งฝ่ายกุศลให้เกิดขึ้นปรุงอย่างไรพระองค์ก็ตรัส เอาไว้นะคะชัดเจนว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นธาตุทั้งสิ้นแม้ในฝ่ายกุศลคือเนกขมวิตกก็เป็นธาตุไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลตัวตนเราเขาแต่ต้องมีอะไรล่ะต้องปรุงโดยอาศัยสัญญาที่จำว่าสิ่งดีๆเหล่านี้คือกุศลทั้งหมด ว่าจะเป็นไปในขั้นทานขั้นศีลขั้นสมถะและวิปัสสนา ต้องปรุงให้เกิดขึ้นโดยอาศัยการฟังพระสัทธรรมแล้วน้อมมาโยนิโสมนสิการให้เกิดขึ้นบ่อยๆเพื่อจะ กันไม่ให้อกุศลนั้นเกิดขึ้นค่ะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจะวาจานี้หม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นเพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันในการปัจจุบันนี้กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูงกราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ